<coughs> เอาเอาเริ่มใหม่ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะเราตอนนี้เราอยู่ในช่อง เอ่อหมาน้อยนะฮะและอยู่ในช่วงหมาน้อยเกมมิ่งนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft Mobile นะครับ เอ่อตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดนะฮะแต่ตอนนี้ ตอนนี้ผม วันนี้ก็เป็นวันแรกนะฮะสำหรับเกม Minecraft สิ่งที่ผมต้องทำก็คือ เปิดแมปดู เราอยู่ซีกซ้าย และที่ต้องทำก็คือขุดนะฮะ ต้อง ขุดหา เอออืม เขาเรียกว่าอะไรวะ หาอาวุธตัดไม้ มาทำอาวุธทำไฟทำ ทำทุกอย่างนะที่ทำให้เรารอดชีวิตใน โลก ของการเอาตัวรอด เอ้า ชิบหาย เราได้ไม้มาหนึ่งต้นแล้วใช่ไหม เฮ้ย โอ้โห ตัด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  ถ้ามึงตั้งอีกกูยังไม่ตัดแล้วนะ ตอนอื่นทำ อะไร แปรรูปไม้ ทำไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ เออกล่องครับ เออทำไม้สติ๊ก ออกมาแล้วทำขวาน ทำที่ขุดเนี่ยสิ่งที่ต้องทำเฮ้ยอีกอย่างหนึ่งเฮ้ยไม่ทันแล้ว ตัดต่อ เราต้องตัดไม้ ตัดให้ได้สักสามสิบ สามสิบเขาเรียกว่าอะไรวะ สามสิบบล็อกเออ เรียกว่าสามสิบบล็อกแล้ว ตอนนี้เราได้แค่หกบล็อก ก่อนอื่น ผมเกิดมาแถวๆนี้นี่หว่า และไอ้นั่นเฮ้ยแกะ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  แกะสองตัวถ้าผมมี ทำที่นอนได้ก็คือผมจะปลอดภัยในตอนกลางคืนนะ เพราะผมยังพร้อมที่จะสู้กับเขาเรียกอะไร monster ยังไงเฮ้ยกอง นี่ก็มองหาอยู่ตั้งนาน ได้ท็อตมาสอง ได้กล่องเฮ้ยมีไม้ มีไม้โอ๊ก มีข้าวกิน มีปลามีนี่มีนี่ มีแครอทมี ไม้สติ๊กมีนี่มีขวานไม่มีที่ขุด แล้วจะทำมาทำไมวะเนี่ย เมล็ดเมล็ด เป็นว่า ขุดแม่ง โอเค ตอนนี้ไม้ของเราก็ยังไม่ <coughs> ได้เป็นที่ต้องการ เฮ้ย แกะอีกหนึ่งตัวไม่ได้สิ เราต้องแกะสีขาว แกะสีเดียวกันเท่านั้นที่มันจะคราฟได้ ชิบหาย เฮ้ย แกะขาว เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ แกะขาว ซับ เอ้ยเอ้ย ตอนนี้ผม สาเหตุที่ผมไม่เล่นในคอมนะ คือคอมพัง ผมก็เลยได้มา แคสเกม เฮ้ย หมาน้อย ผมก็เลยมาแคสเกมในโทรศัพท์แทน มันก็เป็นการเปิดโลก Minecraft อีกแบบหนึ่งนะ เออ เปิดในโลกของโมบาย ก่อนอื่นขุดหิน เอ่อ เราต้องใช้ เอ้ย ผมขุดไอ้กล่องนั้นมายังวะ ชิบหายแล้วลืมกล่องครับ ไว้ทำใหม่ก็ได้ไหม ใช้หิน กี่บล็อกวะ ก่อนอื่นเราต้องตัดไม้ก่อน เฮ้ย มันเสียงไก่ สำหรับเกมนี้ก็จะเป็น part แรกนะฮะที่ผมจะทำ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่สิ เป็น part แรกที่ผมเริ่มทำ ตอนอื่นเราต้องตัดไม้ ตัดไม้ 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 ก็ไปหาที่สร้างบ้านที่เหมาะๆ ผมอยากจะสร้างบ้านใกล้ เอ็น พี ซี นะ เออ มันจะได้เรียกว่าอะไร เพราะเราจะ จะต้องสร้างอาชีพให้ เอ็น พี ซี อ่ะ แล้วเราก็เรียก เรียกว่าอะไรวะ เออ ตามนั้นแหละ ยี่สิบสี่ นี่ก็ใกล้มืดแล้วด้วย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นึกว่าหมู่บ้าน เฮ้ย อะไรวะนั่น โอ้ย นึกว่าหมู่บ้าน จบแล้ว ทำอะไรต่อดีวะ เฮ้ย โอ้โห พระเจ้า นี่มันทาน เราต้อง เอ่อ ครับ ทำที่ขุดหิน อาวุธหิน ขวานหิน ก็อาวุธหิน ไอของกะโหลกกะลา ไม่ใช่สิ อ่า โอ้ย ทิ้งไว้ไม้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรของอาวุธไม้เนี่ย ตอนนี้เราได้ Axe มาแล้วขวานมาแล้วนี่มาแล้ว ขุดสิครับรออะไร ขุดต่อไป ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วมั้ง เห็นปะท้องฟ้าเป็นสี เราก็ต้องขุดต่อ เอ่อ น่าจะ ไม่สิ ผมนึกว่าผมเจอเหล็ก ขุดต่อไป ขุดต่อไป ขุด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  เอ้ย ตรงนี้เป็นดันเจียนนะเฮ้ย หิน น่าจะเจอเหล็ก ถ้าเจอเหล็กสักสองบล็อก เขาเรียกอะไร สองก้อนคงดี เฮ้ย ตรงนี้ไม่เอา ผมจะขุดหิน แล้วผมก็จะขุดหิน ผมจะเอาหินไปทำอะไรวะ เตา ตอนนี้ ผมต้องหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ให้เจอก่อน โอ้โห ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ เฮ้ย นี่มันถ่าน รีบขุด รีบขุด ตอนนี้เราต้องขุดนะฮะ ขุดหินต่อไปยาวๆเลย วันแรกสำหรับผม ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมต้องสร้างบ้าน แต่ตอนนี้มันเล่นเอาชีวิตรอด ผมเห็นคุณค่าของเขาเรียกว่าอะไร ของ เอ็น พี ซี อ่ะ แต่ตอนนี้ใกล้มืดแล้ว ผมเอากล่องคราฟไปยังวะ ใกล้มืดอีกแล้ว กล่องคราฟมาตั้ง สร้างที่นอน เอ่อ ที่นอนสีขาว ตั้งลงไป หลับ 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 Good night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  เรื่องอะไร ยังไม่มืดอีกเหรอเนี่ย ผมเขาเรียกอะไร โกงความมืดเออ เย่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว รอดไปอีกหนึ่งวันสำหรับ ในโลกของ Minecraft โมว่า ยังไงคนที่ <coughs> เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พอดีช่องผม ผมทำมาหลายช่องแล้ว แต่อันนี้ผมทำจริงจัง เมื่อก่อนผมทำทำเล่นๆไปเรื่อยๆ เฮ้ย ตัดไม้ต่อ ขวานหินแล้วก็จะเร็วขึ้นกับการตัดไม้นะ ยิ่งเป็นขวานไดมอนด์ยิ่งเร็ว จึ๊กจึ๊กจึ๊กแตก เข้าใจปะ ฟังหูเรื่องอยู่ปะนี่ ผมได้ยินเสียง skeleton ได้ยินปะเสียงกระดูกแกลกแกลกแกลก อืม สำหรับเกมไหมครับ ผมจะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไร เรื่อยๆยาวๆอะ หลายๆ part เลย อื เอ่อ ส่วน เอ่อ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่น มันต้องมีบ้างแหละ คนที่ยังไม่เคยเล่น หรืออาจจะเคยเล่น ก็มีแหละ คนที่ไม่เคยเล่น ก็เด็กแรกเกิดแหละ สำหรับ ไอ้รูปหัวใจนั่นคือหลอดเลือดของเรานะ ส่วนรูปเขาเรียกว่าไง น่อง น่องขาซอมบี้เหรอ เออ ด้านขวาลอยๆกระพริบกระพริบอะ นั่นคือหลอดอาหาร ด้านซ้ายหลอดเลือด ด้านขวาหลอดอาหาร อืม เขาเรียกว่าอะไร หนี เฮ้ย เราก็ลืมดูแมป โอ้โห นี่ผมวิ่งอ้อมเหรอ โอ้ พระเจ้า กูวิ่งมาตั้งนาน แม่ย่อยเอ้ย อืม กิน ถ้าหลอดเลือดเราลด เราก็ต้อง เรากินอันนี้ให้อิ่ม และหลอดเลือดเราก็จะ เขาเรียกอะไร จะเพิ่มขึ้น เออ แต่ตอนนี้ ตอนนี้ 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 เอ่อ เดี๋ยวเปลี่ยนใจไม่ อืม เราต้อง ขอโทษด้วยนะน้องวัว เราที่เราต้องฆ่านายอ่ะ พอดีเราต้อง อยู่รอดให้ได้อะ นี่มันม้านี่หว่า เราไม่มีเชือก เราไปด้วยไม่ได้ ผมต้องดูแมปไปด้วยอ่ะ นี่ผมจะมาจุดที่ผมเกิด เออ เออ แบบนี้ไม่ต้องแปลกใจนะ ว่าผมเป็นคนที่ไหน เอ่อ ผมจะไปด้าน อ๋อ กล่องครับ ไหนๆก็มาแล้ว ขุด ขุดซะหน่อยก็คงดี ผมจะไปทางด้านโน้น มุ่งหน้าสู่แกตไลน์ ไม่ใช่แล้ว นั่นคนละเรื่อง เอ่อ ผมต้องการหนังวัวครับ อ๋อ เสียงวัวเดิน เหี้ย กระทืบเท้าแม่งอย่างดังอะ ตึบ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 เลย เดินคู่แมป สำหรับตอนนี้ผมก็ได้วิ่งมานานหลายหมื่นลี้ ผมก็ยังไม่ได้เจอเลยนี้ ผมหิว ผมต้องทำอะไรกินด้วยนี่ เฮ้ย อันนี้คืออะไร อ๋อ ย้อมสี เตียงนอนชาโค เตียงนอนโกโก้นี่ แล้วถ้าตัวนี้อ่ะ ไม่บอกด้วย อ่า ไม่บอกด้วย นี่น่าจะใช้หมึก นี่น่าจะใช้ไอ้ตับ ตับอะไรไม่รู้อ่ะ ตับ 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 เออ ผมว่าจะทำอะไรวะ อ๋อ กิน อ๋อ นี่เนื้อปลา เก็บ นี่คือแอปเปิล เก็บ เอ่อ ไม้ เก็บ ผมจะกินแครอท อืม โฟเอาแครอทมาฝาก จึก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  อ๋อ เพลงในตำนาน ใครยังรู้ ใครยังฟัง ถ้ายุคนี้ยังมีคนฟังอยู่มันก็ คุณตำนานจริงๆ เฮ้ย นี่บล็อกทองนี่นะ เฮ้ย หรือว่า โอ้โห พระเจ้า นี่มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ประตู เอ่อ โอ้โห นี่พระเจ้า โอ้ พระเจ้า อ๋อ นี่มันท้องนี่นะ และเขาเรียก อันนี้เขาเรียกอะไร ออกซิเดียม ใช่ปะ เออ อันนั้นแหละ ไอ้บล็อกที่แข็งๆอ่ะ แต่ตอนนี้ผมคงขุดมันไปไม่ได้ แต่ไอ้บล็อกทองนี่ผมน่าจะขุดได้มั้ง แตกสิ แตก แตกจริงๆ เอ้า โอ้โห มันต้องใช้เหล็กขุดอ๋อเหรอ โอ้พระเจ้า ผมทำลงไปเนี่ย โอ้โห จะมืดแล้วด้วย ตายละ หาที่นอน เอาตอนนี้ก็เราเข้าไปที่วันของวันที่สามกับโลก Minecraft เอ่อ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ซีกโลกส่วนไหนก็ไม่รู้ ผมว่าเราอยู่เกาะว่ะ เนี่ย โอ้ย โอ้ เจ็บ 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 โอ้ โอ้ เจ็บ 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 โอ้ย และแล้วเราก็มาสุดทางตัน โอ้โห แล้วพี่น้องเอ้ย แม่ย่อย ทำเรือก็ได้ เสียงอะไรวะ เฮ้ย ปลาหมึก เอ่อ อ้าว เราทำหมวกได้แล้วนี่หว่า สำหรับตอนนี้เราก็มีหมวกใส่ไปแล้วนะฮะ เขาเรียกว่าเกาะหมวก ตัวละครผมก็เขาเรียกว่าอะไร ออกตาเดียวเหรอ เขาเรียกว่าออก ออก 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 เอ่อ ผมจะทำ เอ่อ เอ่อ อะไรวะ เอ่อ ทำเรือ เอ่อ มันต้องมีสติ๊กนี่ไง ผมจะต้องหา มุ่งหน้าสู่แกนไลน์ โก้ อืม ถือแผนที่นี้ อืม มันจะเปิดแมปไปเลย เฮ้ย ผมเห็นพื้นดิน พื้นดินอยู่ด้านหน้า นั่นมัน นั่นมัน อ๋อฮอ พื้นดิน คิดว่าจะมีไอ้นี่ปะ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ปะ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี มันชอบอยู่ในริมน้ำ โอเค ผมจะขึ้นบกนี่ อืม เราใช้ขวาน เรือฉัน อืม เขาเรียกว่าอะไร ไฟฉายย่อส่วนของโด โดเรมอน เออ ทำไมไม่ได้ขวานมาด้วยวะ ขี้งกจังเลยเนี่ย คนสร้างแมป ฝั่งขวาทะเลทราย เฮ้ย นั่นเม็ดเมล็ดข้าวนี่นะ ฝั่งซ้ายป่า ผมเข้าป่าดีกว่าทะเลทราย ยังไงก็มีน้ำให้ผมกิน โอ้ ผีทะเล อ้อ เสียงชัดแจ๋ว อ้อ อ้อ ตาย เจอแดดตาย เอ่อ หมู่บ้านเอ่ยหมู่บ้านจ๋า เสียง หลอนขนตูดมากเลยเสียงมันเนี่ย โอ้ไม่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 มันจะโดนลิขสิทธิ์เพลงนะเอานะไม่นะไม่นะโอ้ตก เออโอ้ย โอ้พระเจ้าโอ้นี่มัน ไม่มีวันตาย โอ้ โอ้นั่นมัน redstone นี่นะ redstone ก่อนอื่น หาอะไร เสียงอะไรวะบุมบุมบุม นั่นมันลาวานี่นะ เอ่อ ชิบหายแล้วตอนนี้ตกลงมายัง เขาเรียกว่าอะไร อ๋อเลือดเหลือแค่สอง สองหลอดเองอ่ะ ผมต้องสร้าง สร้างเตา ขึ้นมาหนึ่งเตา แล้วก็ ผมคิดว่าผมจะได้นอนตรงนี้หนึ่งคืน เกะกะนะจะลงไปอยู่นู่นซะ อ้อตื่นมานี่กูหน้าตกแน่นอนเลยไม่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  ขอนอนในนี้ ไม่น่าจะมืดแล้ว อืมจะมืดแล้วนี่ ผมต้องตั้งเตากัน อ่าตั้งเตา เอาถ่านใส่เอาเนื้อหมาใส่เออไม่ใช่หมู นอนนอน โอ้ โอเคค่ะ โอเคสำหรับตอนนี้เราก็อยู่ในคืนที่สี่ เอ้ย วันที่สี่ โอเคฮะเดี๋ยว ผมขอจบ part แรกไว้เพียงเท่านี้นะฮะไว้เจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับ